ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล ค่ะพี่
พี่เรียกลาลาบุ๊บใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
พี่ผมสอบถามพี่ส่งอะไรครับพี่
เป็นโครงผนังอะค่ะ
อ๋อเยอะ
โครงผนังกระฉาดมีเท่านี้จ้ะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมเข้าไปรับนะครับ ประมาณสิบประมาณสิบเอ็ดสิบสองนาทีพี่ ถึงพี่
ค่ะได้ค่ะพี่
โอเค โอเคครับ
ค่ะร้านโพชงอะค่ะพี่
ครับ
ค่ะค่ะ
โอเค เดี๋ยวเข้าไปรับของลูกค้าที่คลองสามกันครับ ไปเนาะ ไปรับของ อันนี้ก็มาถึงลูกค้าแล้ว เดี๋ยวโทรหาก่อน แต่มาถึงในร้านเขาแล้วแหละ
สวัสดีค่ะผู้ชมค่ะกระจกของสี่ค่ะ
พี่ผมลาลาบูบเข้ามารับของอะครับพี่
ค่ะพี่เดินเข้ามาในออฟฟิศรับบิลได้เลยค่ะตรงห้องกระจกเลยค่ะ
โอเคก็ได้ครับ
ค่ะ
ไปรับบิลก่อน อันนี้ก็รับบิลมาแล้ว เดี๋ยวรอ ลูกพี่เขาขึ้นของแป๊บหนึ่ง เขาไปเอาของก่อน แป๊บหนึ่งรอสักครู่ อันนี้ก็ขึ้นของเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปพาขนม <laughs> ยาวครับ โอเค
เลี้ยวซ้าย
อันนี้ก็ขึ้นของลูกค้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปพาขนม อ้าย อือหือยาวเลย ไอเด็กฉาก หกเมตร ไอเด็กไอ้นั่นอะสามเมตรยังพอ ทนไหว แต่เหล็กฉากหกเมตร โอ้โหทั้งยาว อีก อือหือ แจ๋วเลย ไปครับ
เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวไปหาขนมกัน ไปส่งของ โอเคครับ อันนี้ก็ถึงลูกค้าปลายทางโทรหาก่อนว่าเขาอยู่ไหน ตอนนี้ก็ถึงแล้ว
ครับ
ฮัลโหลครับ พี่พี่ผมมาถึงแล้วของมาส่งอะครับ เป็นเหล็ก
อ่า เห็นเห็นเห็นถังไหมเห็นถัง พวกถังน้ำถังแก๊สไหมตั้งตั้งหน้าตึกอ่ะ
เห็นเห็นครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมบอกลูกน้องอยู่ใกล้ๆนะห้องห้องแรกอ่ะ
ห้องห้องแรกเดี๋ยว ห้องแรกนับจากฝั่งไหน
อ่าตรงที่กองทรายอ่ะ
อ่า เห็นแล้วของกองหินกองทรายนะโอเค
อ่าเรียกเลยชื่อโหน่งชื่อโหน่ง
โอเคครับ ที่เปิดประตูไว้ให้ให้ผมไปเรียกใช่ไหม
ครับครับ อ่าครับ
ครับครับ เดี๋ยวผมไปเรียกให้ครับ
ครับครับครับ
โอเคครับ เดี๋ยวไปเรียกลูกน้องเขามา รับของแป๊บนึง อันนี้ก็มาถึงลูกค้าแล้ว เดี๋ยวเอาของลงให้ลูกค้าก่อนแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ก็ลงของลูกค้าเสร็จแล้วครับ อันนี้ก็ลงของลูกค้าเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหางานใหม่กันต่อไปครับ